ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Smartphone วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการกลับมาของตำนานอีกหนึ่งรุ่นที่เคยครองใจใครหลายคนอย่าง Nokia Lumia 630 รุ่นปี 2026 ซึ่งคราวนี้ไม่ได้กลับมาแบบธรรมดา แต่ยกเครื่องใหม่หมดจดทั้งดีไซน์ภายในและระบบปฏิบัติการที่ทำให้หลายคนต้องร้องว้าว รูปลักษณ์ของ Lumia 630 ใหม่นั้นดูหรูหราและล้ำสมัยมากขึ้น มาพร้อมขอบเครื่องที่บางเฉียบตัวเครื่องน้ำหนักเบาจับถนัดมือขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.1 นิ้วแบบ AMOLED Full HD บวกให้สีสดคมชัดเหมาะกับการดูวิดีโอเล่นเกมและใช้งานทั่วไปเป็นอย่างมากโดยเฉพาะกระจกหน้าจอที่ครอบด้วย Gorilla Glass 7 ที่ทนต่อรอยขีดข่วนได้ดีเยี่ยม ระบบปฏิบัติการในรุ่นนี้เป็น Windows OS Mobile Version ใหม่ล่าสุด 2026 Edition ซึ่งมีการปรับปรุงเรื่องความเสถียร ความเร็วและหน้าตา UI ที่ดูทันสมัยกว่าเดิมรองรับแอปยอดนิยมต่างๆ ทั้ง Instagram, WhatsApp, TikTok และ YouTube ได้แบบลื่นไหลรวมถึงมี Microsoft Office เวอร์ชันมือถือแบบจัดเต็มเหมาะสำหรับคนทำงานที่ต้องการมือถือไว้ใช้งานจริงจัง ในส่วนของสเปคภายใน Nokia Lumia 630 มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 7 Gen 2 ที่มีประสิทธิภาพสูงใช้งานทั่วไปไม่มีสะดุดและสามารถเล่นเกมได้ลื่นไหล แม้จะเป็นเกมกราฟิกหนักแรมให้มาถึง 8 GB และรอมขนาด 128 GB พร้อมรองรับ microSD card เพิ่มความจุได้สูงสุด1 TB สำหรับสายถ่ายรูปและโหลดแอปต่างๆ สบายใจหายห่วง กล้องถ่ายภาพก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจ เพราะ Lumia 630 รุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหลังคู่ความละเอียด 64MP บวก 8MP Ultra Wide ที่สามารถถ่ายภาพมุมกว้างได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 32MP พร้อมฟีเจอร์ AI Beauty และโหมด Portrait ที่ละลายหลังได้อย่างมืออาชีพเหมาะมากสำหรับสายเซลฟี่และถ่ายคอนเทนต์ลงโซเชียล แบตเตอรี่ขนาด 4,800 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับการชาร์จไว 45W สามารถชาร์จจาก 0%ไปถึง 80%ได้ในเวลาไม่ถึง 35 นาที และยังสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ทั้งวัน ทั้งดูวิดีโอเล่นโซเชียล เล่นเกม และประชุมออนไลน์ โนเกียไม่ลืมใส่ใจเรื่องความปลอดภัยด้วยระบบปลดล็อกด้วยใบหน้าและสแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ เพิ่มความสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น รุ่นนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อ 5G Bluetooth 5.3 Wi-Fi 6 และ NFC ครบทุกอย่างที่มือถือยุคใหม่ควรมี จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของดีไซน์สี ตัวเครื่องมีให้เลือกถึง 4 สีได้แก่ดำด้าน เขียวมะนาว น้ำเงินคราม และแดงลาวา ซึ่งเป็นสีพิเศษของโนเกียที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร และวัสดุที่ใช้เป็นพลาสติกรีไซเคิลที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ราคาวางจำหน่าย Nokia Lumia 630 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 9,990 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสเปคและฟีเจอร์ที่ให้มา เหมาะสำหรับผู้ที่มองหามือถือใช้งานลื่นไหล กล้องสวยดีไซน์สวยพร้อมกลิ่นอายความคลาสสิกจากแบรนด์ในตำนานอย่างโนเกีย สรุปเลยว่า Lumia 630 รุ่นใหม่ปี 2026 คือการกลับมาที่ยิ่งใหญ่ของตำนานสมาร์ทโฟนจากโนเกียที่ผสมผสานความทันสมัยเข้ากับความทรงจำในอดีตได้อย่างลงตัว เหมาะกับทั้งวัยรุ่นวัยทำงานและคนรักโนเกียอย่างแท้จริง